ก็กราบสวัสดีชาวซาก้าทุกคนด้วยครับ ก็อยู่ผมไปแล้วนะครับ เอกนะวันนี้พบกับการอัปเดตกิจกรรมกันนะครับผม เด็กดัดฟันนี่มันทำร้ายจิตใจผมเหลือเกิน กล่อง skin สุด cool นะครับ รับ1 skin ที่ยังไม่มีนะ 199 คูปองนะ วันที่ 20 ถึงวันที่ 26 มีนาคม พศ 67 นะครับ ก็ใครสนใจจับจ่ายใช้สอยได้นะ เปิดเพื่อรับ1 skin ถาวรที่ยังไม่มี ไม่สามารถเลือกรับได้นะ ก็เป็นระบบสุ่มมาแหละ ของผมขาดแค่ Dystopia Enforcer Viper นะครับ แต่ถามว่าซื้อไหมก็ยังไม่ซื้อนะ เดี๋ยวเราอัปเดตกิจกรรมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะมี 1 อันที่เซอร์ไพรส์เรามากๆ มาวันที่ 22 อันนี้ครับที่เราจะพูดกัน ในส่วนของพลาดไม่ได้แล้ว skin ราคาพิเศษ ใช้เลื่อนขั้นในกิจกรรมอัปเกรด skin ซื้อเลย ถามว่าซื้อไว้เพื่ออัปเกรด skin ดีไหม ผมตอบได้คำเดียวว่าก็โอเคนะ ส่วนตัวมองว่าซื้อไว้เพื่ออัปเกรดอะใช่ จริงๆดี ส่วนตัวมองว่าดี อย่างนี้ใต้เชิญ skin สุดแกร่ง ถ้าซื้อไว้เลยนะ แต่ผมกดซื้อแล้วมันไม่ซื้อแสดงว่ามีอยู่ แล้วก็อย่าลืมขึ้นภาพ insert นะครับ ก็เดี๋ยวจะมีในส่วนของเลื่อนขั้น skin เนาะวันที่ 22 นะครับ ก็จะขึ้นมาให้เราอัปเกรด skin กัน ก็เตรียมคูปองกันไว้ด้วย ส่วนตัวผมน่าจะต้องเสียเพื่อแวนหรือเปล่าไม่รู้ต้องรอดู เพราะผมชอบแวนเฮลซิงมาก skin HOK ไง รอบนั้นที่สุ่มเป็นวิทยาทาน 600 ปอง แทนที่จะซื้อ skin เลย ไอเราก็พลาดแล้วด้วยนะ ก็ในส่วนของขุมทรัพย์ skin นะครับ ก็มาตั้งแต่วันที่ 19 แล้วเนาะ ก็เผื่อใครสนใจก็จับจ่ายใส่ได้ แต่เรื่องการ skin รู้สึกว่าจะมีในส่วนของเซนเนียลด้วยหรือเปล่า ไม่รู้นะ อันนี้ก็นานาจิตตัง เผื่อใครอยากจะเสียตรงนี้ก็จัดไปครับ จัดได้จัดได้ ไม่ว่ากันไม่ว่ากัน คร่าวๆก็ประมาณนี้ ส่วนอย่าลืม insert ภาพในส่วนของกิจกรรมของ ROV Offline นะครับ ก็วันแรกก็มีในส่วนของแจก skin กับเสื้อ 2,000 ตัวนะ เผื่อใครจะรีบมาก็มาได้นะครับ เพราะรอบก่อนก็แจก 1,000 ตัว ผมจำไม่ผิดนะ กิจกรรมก่อน2หน้านั้นจะเป็น 500 ตัว 1,000 ตัว แล้วก็เป็น 2,000 ตัวในรอบนี้นะครับ ก็แต่ผมจำไม่ได้นะ แต่สวยมากเป็นขาวแล้วก็ข้างหลังก็เป็นแบบลายฮีโร่อะเป็นหลายๆตัวหน่อย แบบช่องสี่เหลี่ยมสลับกัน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  สวยมาก พอเป็นวันที่2ปุ๊บ เฮ้ย ซื้อ <laughs> มันเหมือนเสื้อซื้ออะแบบเสื้อแบรนด์อะน่าสนน่าสนก็อย่าลืม ถ้าใครเจอผมเจอกันในงานได้นะครับ ก็วันที่ 6 กับวันที่ 7 นะ ผมน่าจะได้ไป2วันแหละ เพราะรู้สึกว่าผมจะเอา <laughs> ผมอยากได้ เพราะรอบที่แล้วรู้สึกว่าเพื่อนผมบิดผม มันไม่ยอมไปกับผม มันชื่อไอ้ก้านะ มันบิดผม
Darkness giveth.
ใช่ ส่วน skin นี้ก็เป็น skin มวยไทยนะครับ เผื่อใครสนใจก็จับจ่ายใช้สอยได้ หรือใครคิดว่ามีดวงก็จัด ก็ประมาณนี้กันก็ชอบกดไลค์ด้วยชอบกดแชร์กด subscribe จะเป็นกำลังใจคนทำคลิปใหม่ครับส่วนจะเป็นคลิปต่อไปนะครับฝากติดตามด้วยนะวันนี้ฝากแค่นี้ครับฝาก <laughs> พูดผิดวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับแล้วเจอกันเหล็กดัดฟันมันทำร้ายผมจริงๆนะเว้ย2เลเวล3ขั้น4ขั้น5วัดคอมโบวิดีโอเหรอ อ๋อก็คือเราต้องดูวิดีโอของไอเนี่ยนะ อ๋อ เดี๋ยวลองดูสิ
สอนเล่น combo ครบทุกท่าของ Liliana mage ระดับ S มีอะไรบ้างมาดูกันครับ ขอเริ่มจาก combo burst
อันนี้พี่ดูพี่ QZ เลยแหละ
damage ร่างจิ้งจอกร่วมกับ flicker แบบนี้ครับ
ครับ
เริ่มจากกด skill 2พุ่งให้โดนศัตรู กด skill 1สะบัด กดโจมตีปกติ กด skill 2ชาร์จบอลเวทพร้อมกับ flicker เข้าหาศัตรู กด ultimate skill กลับร่างและกด skill 2กับ skill 1เพื่อปิด damage ครับ ขอไปต่อ combo ร่างจิ้งจอกข่วน2รอบต่อเนื่องแบบนี้ครับ
ปรับก่อน
นี่ครับ
ปรับภาพให้มันชัดก่อน
มาดูกันอีกรอบครับ
เดี๋ยวดูไม่มัน
เริ่มจากกด skill 1สะบัดหางใส่อากาศและรอ cooldown ครับ กด skill 2พุ่งหาศัตรู กดโจมตีปกติ กด skill 1สะบัดหางกดโจมตีปกติ กด ultimate skill กลับร่าง และกด skill 2กับ skill 1เพื่อปิด damage ครับ ขอไปต่อ combo พื้นฐานรูปแบบร่างมนุษย์
เมนลิเลียน่าจะรู้กันอยู่แล้วปะ ถ้าผมจะไม่ผิดนะ
เริ่มจากกด skill 2กับ skill 1ใส่ศัตรู กด ultimate skill แปลงร่าง กด skill 1สะบัดหาง กดโจมตีปกติ กด skill 2พุ่ง และกด skill 2เพื่อชาร์จบอลเวทครับ ขอไปต่อ combo พื้นฐานรูปแบบร่างจิ้งจอก เริ่มจากกด skill 2พุ่งหาศัตรู กด skill 1สะบัดหาง กดโจมตีปกติ กด skill 3กลับร่าง และกด skill 2กับ skill 1เพื่อปิด damage ครับ ขอไปต่อเทคนิคการสังหารกอเทียที่ไวที่สุดของเกมครับ เริ่มจากใช้ skill 1ร่างมนุษย์ให้โดนฮีโร่ศัตรูตั้งแต่ 2 ตัวเป็นต้นไป กด ultimate skill เพื่อกลายร่างเป็นจิ้งจอก กด skill 1สะบัดหาง และกดโจมตีปกติครับ
สุดยอด
นอกจากนี้เพื่อนๆสามารถใช้ flicker ในร่างมนุษย์เพื่อต่อ skill แบบนี้
โคตรดี
หรือจะใช้เคลื่อนย้ายบอลเวทให้โดนง่ายขึ้นแบบไหนก็ดีหมดครับ
สำหรับใครที่ยังไม่เป็นหรือแบบเพิ่งฝึกก็
สุดท้ายนี้การใช้ร่างจิ้งจอกวิ่งออกจากฐานจะวิ่งไวกว่าร่างมนุษย์นะขอรับ
มาได้นะครับ มาดู QZ ได้
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ
ประมาณนี้แล้วกัน พี่ QZ เขาก็มีบอกไว้อยู่นะครับก็ สนใจก็อย่าลืมมาดูได้ เอาหลุดเลยเอา อุ้ย เพิ่งดูเองนะ เนี่ยทุกคนไอกิจกรรมเนี้ย skin ผมแม่งมีครบแล้วกูต้องได้ลูกแก้วแทนกูจะรู้จริงๆ ไม่มี skin สำรองให้สำหรับคนที่มันมี skin เยอะๆหน่อยเหรอ เสียดายมาก ได้แล้วไหมเมื่อกี้ไม่รู้ เนี่ยเราดูแล้วกดรับนะ คุณได้20แต้ม <laughs> มันบอกว่าเราต้องได้100แต้มอะนะ นี่ combo practice mode มันจะมีบอกเราอยู่ อ๋อ มันบอกว่าต้องเล่นจนจบเพลง เมื่อกี้ผมข้าม เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมว่างๆผมไปนั่งเล่นแล้วกัน ผมอยากลองเล่นเหมือนกัน จะสู้กับพลัง เค ก็ชอบอะไรด้วยชอบกดใจกด subscribe เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปใหม่ครับ ส่วนจะเป็นคลิปใดต่อไปนั้นก็ฝากติดตามนะวันนี้ฝากแค่ครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน ใครสนใจเรื่องในส่วนของอีโมจิฮกปิ๊บก็อย่าลืมมา เล่นกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะต้องมานั่งเล่นนะเพราะผมเป็นเมน Liliana เนาะ แล้วเจอกันจ้าเน่บัตรเน่